สวัสดีจ้า <laughs> เม้ามอยกับป้ารองสุรินทร์เมืองช้าง ช้างใหญ่ผ้าไหมงามไพขลาจ้า ลืมกินน้ำอีกแล้ว <laughs> หนูจะเป็นคนแบบว่า <coughs> อย่าว่าเด้อ เพราะว่าหนูกินยาหลายนะ มันเป็นอัมพฤกษ์เนาะ อัมพฤกษ์ อัมพาต อัมหยังเนี่ย บัดทีนี้หนูกินยาหลายแต่ละมื้อหลายเม็ด มันก็เลยเฮ็ดให้หนูคอแห้ง ลางเทื่อหนูก็เว้าเนาะ <laughs> สามัญ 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 แหนมเนือง ร้านป้าสุ แนะนำ มื้อนี้แนะนำร้านเด้อ ร้านป้าสุอยู่เสนา มีชื่อเสียง เปิดมาประมาณ 20 ปีแล้วเนาะลูกเนาะ 20 ปีได้ คันไผผ่านมาทางเกษตรนวมินทร์น่ะ หมู่บ้านเสนาเด้อ หมู่บ้านเสนาโครงการ 2 เขาน่ะ เข้าไปกินเลย ร้านแหนมเนืองป้าสุ อร่อย อร่อย เว้าภาษาไทยอีกแล้ว <laughs> โฉมใหม่ไฉไลสวยไหมคะ <laughs> มา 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 อย่าเว้าหลาย โอ้ย มันสิบ่ได้กิน เวลาก็ไล่ก็นำก็นำ นำ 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 นำมาก็นำมา เวลามันก็นำมา อันติดลม ติดลม ติดลม ไว้ ลืมร้องเพลง เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังก่อน <coughs> ใส่น้ำก่อน สิมีแผ่นมาให้ ก็สิมีเครื่องมาให้เนาะ มีเครื่องมาให้ มีแผ่นมาอย่างดีเลย แซ่บ กินยามใดก็บ่ผิดหวัง แซ่บอีหลี ร้านป้าสุเสนาเด้อจ้า ตะดะดึง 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 ดึง ดึง เอาไว้หม่องนี้ก่อน ตะดะดึง ดึง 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 ขอบคุณหลายๆ ที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ อยู่แทบบ่ไหว พอแล้ว กินข้าวก่อน <laughs> บอกแล้วอย่าให้ร้องเพลง คันร้องเพลงมันสิบ่เซา เดี๋ยวสิได้กิน เอ้ย เดี๋ยวสิได้เบิ่ง <laughs> กินกับลูก มื้อนี้กินข้าวกับ เอ้ย กินแหนมเนืองกับลูก เด้อ แช่น้ำแล้วก็เอาผักวาง เอาเครื่องว่าง นี่ เอาโอ้เหียซะเนาะ สิมีแตงกวา มีหมูปิ้งเขาเอิ้นอีหยังเกาะหมูพันอ้อยเพิ่นนั่นแหละ แล้วก็สิมีบักเฟือง สิมีบัก กล้วย <laughs> สิมีกระเทียมสิมีบักพริกเนี่ยเด้อจ้ะ ชิบ ได้แล้ว แล้วก็เอาผักใส่เดี๋ยว เก็บก่อนเนี่ย ผัก หยุมเอาเนาะเพราะว่ามือใหม่ก็บ่ค่อยแข็งแรง เอาหมูใส่อีก นี่น้ำจิ้มเขาข้นข้น ฟังเพลงไปกินแหนมเนืองไปม่วนบ่
ขอบคุณหลายๆที่ส่งหาคอยนำพา ตราบวันข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้
อ้ำ
เฝ้าภาวนา อย่าแปรเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บรักอุ่นเป็นต้นทุนใจ อยู่ในหัวใจเสมอ
แซ่บแซ่บ มามา เอาหมูใส่ เอาเส้นใส่ เอาบักพริกใส่ กินลูกกิน
อยู่ในใจเสมอ
เอาผักใส่ เนี่ยจ้ะมันมีความสุขซื้อมากินอยู่เฮือน
อยู่ในใจเสม
ไปเด้อไปซื้อร้านป้าสุอ่ะ ในร้านเขาก็มีให้นั่งกินมีตำบักหุ่งมีหยังทุกอย่างเลย หนูกินมาตั้งแต่เพิ่นเป็นขี้ดินพุ่นนะร้านเพิ่นน่ะ
หลายๆ
แซ่บอีหลีบ่ค่อยบ่ผิดหวังหรอกจ้ะ ไปนั่งกินอยู่ร้านเพิ่นน่ะแต่ก่อนร้านมันเป็นขี้ดิน เดี๋ยวนี้มันติดแอร์ล่ะ
สัญญาใจไว้
แซ่บแซ่บ
เฝ้าภาวนา
คันผู้ใดมีร้านแนะนำก็บอกมาแหน่เด้อเพราะว่า
ผ่านไป
หนูติดใจร้านนี่เขาเฮ็ดแซ่บ
เป็นต้นทุนใจ อยู่ในหัวใจเสมอ
สุดยอดเลย
จะไม่พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆและกิจกรรมความเคลื่อนไหวของแกรมมี่
ฟังไปเรื่อยเพลง
มีเวลา
ฟังไปฟังไปกินไปฟังไป มันก็เพลงม่วนแท้ ลูกชายมันตั้งเพลงให้ มันตั้งเพลงให้ฟัง ม่วน เด้อจ้าแหนมเนืองร้านป้าสุแซ่บนำกันเนาะ โอ้ยเพลงเนี่ย โทรหาในเด้อว่าสัน <laughs> อย่าเสียงดังค่ะลูกย่ากำลังทำวิดีโออยู่นะคะ ถ้าเสียงดังแล้วมันจะไม่สวยอ่ะไม่เพราะนะลูกนะ
เอานี้ไหมอันนี้ไหม
ยังยังลูกยัง เดี๋ยวย่าทำวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวย่าให้หนูเล่นนะ คำหนึ่งเด้อจ้า ได้ละ
เสือใจ
ขึ้นมาได้ละ
แท้เด้ จึงแท้ใจพบเรื่อยมา
แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ บ่ผิดหวังโอ้อีหยังละหล่น
ปรับทุกเวลาอุ่นใจ จากพ่อแม่มา ที่พึ่งหนึ่งเดียวคืออายถึงตัวทำงานห่างไกล แต่ใจหาตามเป็นเงา เบอร์เก่าเวลาเดิมช่วยเติมเสียงให้ได้ยิน เป็น
เต็มปากเต็มคำ
สร้างภูมิคุ้มกัน
อีกคำหนึ่งเนาะ
ความเหงา บ่ได้ฟังเสียงคือจางบ่ได้
เอาผักใส่ แซ่บอีหลี
กินข้าว
จ้า
คิดฮอด
ทุกอย่างเลย
ความเหงา
ทั้งน้ำจิ้มทั้งอีหยัง
นั่งเฝ้า
มีให้หลายหลาย
คือบ้า
อยู่กับบ่ค่อยมีแห้งเด็ดเอา
โทรหาแน่เด้อ กดเบอร์ที่ใจเฝ้า
นี่เด้อจ้ะ
จำ
กระเทียมบักพริกมีหมดทุกอย่าง
ผู้อยู่นำ
เอา เดี๋ยวคำนี่ก็
ยามหลายคำเป็นลืมเว
พอแล้วเนาะ
ลา
คำหนึ่งเดี๋ยวกินให้เบิ่งอีกคำหนึ่ง
เรื่องอยากถามเก็บไว้นานแดนใจอ่อนล้า
มันแซ่บ <laughs> ใส่เข้าไป
เอาไว้บัดอายโทรหา ค่อยปรึกษากันสอ
โอเค อึ๊บ
ง
จิ้มเพิ่น สะใจขนาดบ่ผิดหวัง อ้าว แหนมเนืองป้าสุ อร่อยถูกใจ รับประกันได้เด้อจ้าบ่ผิดหวังเด้อจ้า <laughs> เกลือ
มืดไหม
ข้างหน้านี่ แหนมเนืองเด้อจ้าแหนมเนืองแหนมเนืองของป้าสุเสนาเท่เบิ้งเนี่ยสั่งมาแล้ว เท่เบิ้งเด้อ จะมีน้ำจิ้ม เสียงหลานแลนกันปกติเด้อจ้าทำ
เดี๋ยวเรา Say hi.
ได้นะสวัสดี ค่ะ
Say hi everybody.
มา
Say hi everybody.
สวัสดีค่ะ เม้ามอยก่อน
เม้ามอยกับป้ารอง
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์เมืองช้างช้างใหญ่ว่าไม้งาม
<laughs> เก่งมากเว่าชแนม
สุด
ป้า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  ป้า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  อ่ะเบาๆจะเสียงดังมันเสียงดังมาก ถือสาอย่าถือสาหลานเด้อ หลานก็เล่นไปจังซั่นแหละ <laughs> เด็กน้อย มีเด็กน้อยอยู่นำเฮือนเนาะ
นี่
แต่ว่าไปพุ่นลูกชายกำลังเทน้ำจิ้ม จิ้ม
คือบอกเลยว่า
จิ้มแซ่บแซ่บ
ร้านเนี้ยอร่อย มาก
เพิ่นว่าหม่องใดกับสู้บ่ได้ว่าซั่นหม่องใดอันมีแซ่บกว่านี้ก็แนะนำมาเบิ่งว่าซั่น สิลองไปซื้อมากินว่า ไปหม่องใดก็บ่ได้ดังใจ คือร้านนี้นะเพิ่น
น้ำจิ้มเขาใส่ตับด้วยเหรอ
ก็ว่าจังซั่นแหล้วแต่ว่าจริงเท็จแต่ว่าแม่ก็เคยอ่านเจอ ในสูตรทำแหนมเนือง
นี่นี่นี่ให้ดูน้ำจิ้ม
เบิ่งน้ำจิ้มเด้อนั่น ป๊าดเป็นตากินบ่อ่ะโอ้ พุ่นน่ะคน คนคักๆเลยคนคักๆพุ่นน่ะมันมีบักพริกบักหยังโอ้แซ่บมันนัว
อืม
<laughs> เดี๋ยวสิตักใส่ปากให้เบิ่งอ่ะแหมเป็นตาแซ่บเอ้ยเป็นตากินขนาด อ่ะเอานี้อันนี้ทำยังไงหั่นยังไง
ได้เลย
เอาไกลไหมใช้ไกลเหรอ
นี่ต้องหั่นเล็กๆไก่สะอาดเนอะไก่หั่นอาหารใช่ป่ะ
อ่ะ สะอาดสะอาดใช่ไกลหั่นอาหาร กรรไกรไว้ทำอาหารโดยตรง
ได้นะ
เอามีดไหมนึกจะหั่นจังสั่น
หั่นอย่างนี้แหละ
มีดอ่ะหั่นอย่างนี้แหละอ่ะ
แต่ต้องหันมาทางนี้
มันถนัดจังสั่นอ่ะหั่นไปอ่ะ
เออง่ายกว่า
เดี๋ยวสิหั่นก่อน จ้า เอาเลยลูกเต็มที่เลยเต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวหั่นแล้วใส่เบิ่งจะเดี๋ยว